FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ส่งท้าย FC เข้านอนเข้าพักผ่อนแล้ว ในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญสำคัญและได้รับความนิยมมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญ 10 สตางค์สยามรัฐอุณาโลมพระแสงจักรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับตราอุณาโลมนะครับ มีลักษณะเป็นขนดโค้งขึ้นด้านบน จารึกข้อความสยามรัฐ 10 สตางค์นะครับ และมีขอบด้านในเป็นเส้นรอบวงกลม ขอบข้างนะครับ มีลวดลายตามที่ FC เห็นนะครับ ผมพลิกไปชมด้านหลังเหรียญประทับตราพระแสงจักรเต็มเหรียญและจารึกข้อความพ.ศ. 2464 นะครับ 2464 ซึ่งตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ จะเรียกว่ามากถึงมากที่สุดก็ว่าได้นะครับ แค่ FC เห็นดังนี้แล้วเห็นโลหะใช้ในการจัดสร้างและสภาพเหรียญที่ผ่านการใช้ ยิ่งเข้มขลังและงดงามมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ